สวัสดีครับ พบกับเสียงแมนอีกตามเคยวันนี้ครับ รถชิลๆกันดีกว่านะตอนนี้ก็อยู่โรงเรียนบ้านเกาะแล้วก็จะวิ่งถนน เลาะชายทะเล ก็จะมีความ ก็อะไรนะเงียบเหงาอ่ะความเงียบเหงาของ เกาะที่ สถานการณ์โควิด ทุกอย่างก็กำลังปรับปรุงกันอยู่ ร้านค้าก็จะเนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าถามตามหลัก ขี่รถก็น่าจะลำบากนะคนก็น่าจะเดินไปเดินมาเยอะอยู่ แล้วหน้าเต่าเยอะจริงๆ ทางซ้ายก็เป็นทะเลแล้วนะเนี่ยทะเลเลาะชายหาดเลย ก็มีร้านค้าแต่ก็มีเปิดบ้างเล็กน้อย ว้าว สูงสูง ฟิวโอ้ย กระโดดเลยทีเดียว ครับเนี่ยว่าชายหาดอะไรบ้างไหนดูขี่เลาะชายหาดเลย อันนี้ก็รีสอร์ทขายของทั่วไป เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาแช่น้ำโง่ๆกันตรงนี้ดีกว่านะตอนเย็นๆ พอมองดูน่าจะเป็นเหมือนบาร์ทั้งนั้นเลยเป็นบาร์เป็นร้านเนี่ยนะ ซีบาร์ซีบาร์บาร์ทั้งนั้นเลยแต่ก็ มีความเงียบเงียบ ส่วนขับตอนคืนนะจะมีความวังเวงมากเลย จะว่าไปมองกันทันไหมเอ่ย หมาน้อยหมาน้อยหมาน้อยวิ่งตัดหน้ารถไม่ดีนะ โอเคนี่เป็นบรรยากาศของถนนริมทะเล ของฝั่งเกาะเต่านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเสียงมารถแห่โฆษณาด้วยครับผม